สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย สถานีสปอยวันนี้นะคะ เรานำหนังญี่ปุ่นค่ะ ที่มีชื่อเรื่องว่า Orange 2015 ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ สร้างมาจากมังงะค่ะ มีความยาวถึง 2 ชั่วโมง 19 นาที ถือว่ายาวมากๆเลย เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่า ลาวี่ สเตชั่น จะพยายามเล่าให้กระชับมากที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวละครกันก่อนเลยค่ะ ตัวละครแรกนะคะ ทากามิยะ นาโฮะ เราจะเรียกเธอว่านางเอกนะคะ ตัวละครที่2ค่ะ ชื่อว่านารุเซะ คาเครุ เราจะเรียกเขาว่าพระเอกนะคะ และบรรดาผองเพื่อนนะคะ คนแรกสุวะค่ะ เขาคือเพื่อนของพระเอก คนต่อมาค่ะ ชื่อฮากิตะ เราจะเรียกเขาว่าเพื่อนแว่นนะคะ เพราะว่าเขาใส่แว่นค่ะ ตัวละครถัดมานะคะ อาสุ เราจะเรียกเธอว่าเพื่อนตัวเล็กค่ะ และคนสุดท้ายชิโนะ เธอเนี่ยผมยาวสลวยสวยเก๋เลย เราจะเรียกเธอว่าเพื่อนผมยาวค่ะ โดยในหนังนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ระหว่างทางไปโรงเรียนจู่ๆก็มีจดหมายปริศนานะคะโผล่มาที่กระเป๋าของนางเอกค่ะ ปรากฏว่าจดหมายฉบับนั้นผู้ที่ส่งจดหมายนะคะ ก็คือทากามิยะนาโฮะก็คือนางเอกเองค่ะ เมื่อมาถึงห้องเรียนนะคะ นางเอกก็รีบเปิดจดหมายอ่านค่ะ ก็พบว่าเป็นจดหมายที่เขียนโดยนางเอกในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้า จุดประสงค์ที่เขียนจดหมายฉบับนี้นะคะ คืออยากให้นางเอกในปัจจุบันที่กำลังเปิดจดหมายอ่านอยู่เนี่ยค่ะ แก้ไขและเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังจะเกิดในอนาคตหลังจากนี้ เพื่อที่นางเอกค่ะ จะได้ไม่ต้องพบกับความผิดพลาดเหมือนที่นางเอกในอนาคตกำลังประสบพบเจออยู่ค่ะ ในจดหมายฉบับนี้นะคะ ได้เขียนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และมีตัวเลือกที่นางเอกในอนาคต อยากให้นางเอกคนปัจจุบันค่ะทำเมื่อถึงสถานการณ์ต่างๆ ในจดหมายได้บอกต่อว่าวันนี้จะมีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามา เขาชื่อนารุเซะคาเครุ ซึ่งก็คือพระเอกของเราค่ะ และเขาจะได้นั่งข้างนางเอก ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะคะ ก็เกิดขึ้นจริงตามที่จดหมายบอกค่ะ ซึ่งหลังเลิกเรียนนะคะ กลุ่มของนางเอกค่ะ ก็ได้ชวนกันไปหาอะไรกิน ซึ่งสุวะนะคะ ก็ได้ชวนพระเอกไปด้วย ตอนแรกนะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ยอมค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีใช่ไหมคะ ที่กลุ่มของเพื่อนๆชวนพระเอกไปค่ะ แต่ว่าในจดหมายกลับบอกว่าห้ามชวนพระเอกไปหลังเลิกเรียนวันนี้เด็ดขาด ซึ่งพอเพื่อนๆทุกคนมารวมตัวกันนะคะ พระเอกของเราก็หัวเราะสนุกสนานเฮฮานางเอกก็คิดในใจค่ะว่ามันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอที่ชวนพระเอกมาด้วย แต่ทำไมในจดหมายถึงเตือนไม่ให้ชวนกันนะ ผ่านไปประมาณ10วันค่ะ พระเอกของเราเนี่ยหายตัวไปโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย ไม่มาโรงเรียนค่ะ จนเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นห่วงกัน นางเอกจึงได้ไปอ่านจดหมายค่ะ พบว่าในวันที่ 20 เมษายนนางเอกจะได้พบกับพระเอกในรอบ 2 อาทิตย์ เป็นช่วงเวลาของการแข่งกีฬาค่ะ ตอนที่แข่งกีฬาซอฟต์บอลนะคะ เพื่อนๆก็ได้ขอให้นางเอกค่ะ เล่นเป็น batter ซึ่งนั่นเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่นางเอกในอนาคตเสียใจที่ปฏิเสธคำขอของเพื่อนในวันนั้นค่ะ และในจดหมายนะคะยังบอกอีกว่าในวันนั้นนางเอกก็เริ่มชอบพระเอกแล้วค่ะ พอถึงวันที่ 20 เมษายนจริงๆนะคะ พระเอกเนี่ยก็กลับมาเรียนค่ะ เขาได้บอกกับเพื่อนๆว่าเขาแค่อยากโดดเรียนเฉยๆ และตัดมาที่สนามซอฟต์บอลนะคะ นางเอกก็ได้เข้าไปชวนพระเอกคุยค่ะ นางเอกพูดว่าดูเหมือนนายจะชอบเล่นฟุตบอลนะ พระเอกค่ะก็บอกว่า เขาน่ะเป็นแค่สวัสดิการดีแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าเรียนแล้วก็ไม่ได้ซ้อมด้วยและต่อมาค่ะเพื่อนก็ได้มาขอให้นางเอกเล่นเป็น batter จริงๆนะคะนางเอกของเราก็ขอโทษเพื่อนๆไปค่ะว่าเธอคงทำไม่ได้หรอกซึ่งพระเอกนะคะที่แอบสังเกตนางเอกค่ะเขาก็พูดกับเพื่อนๆว่านางเอกเนี่ยเจ็บข้อเท้าเพื่อนตัวเล็กของเราค่ะก็เลยอาสาจะตีแทนซึ่งในจดหมายนะคะก็ได้บอกกับนางเอกค่ะว่าเพื่อนตัวเล็กเนี่ยจะตี3ครั้งแต่ไม่โดนสักครั้งจนสุดท้ายก็แพ้ไปค่ะนางเอกของเราก็คิดไปคิดมานะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรจะหนีสุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจเป็นคนตีเองค่ะในไม้แรกนะคะนางเอกตีไม่ได้ค่ะแต่ในไม้ที่2ค่ะนางเอกของเราก็ได้ตั้งสติและเธอก็สามารถตีโดนลูกเบสบอลนะคะแล้วก็คว้าชัยชนะมาให้เพื่อนๆได้นางเอกและพระเอกค่ะแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆด้วยดีใจมากๆเลยค่ะตัดภาพมาที่นางเอกนะคะเธอเดินขากระเพลกค่ะเพราะว่าเจ็บเท้าพระเอกก็เลยอาสาทำแผลให้คุยกันไปคุยกันมานะคะพระเอกเขาก็บอกกับนางเอกค่ะว่าเขาน่ะดูนางเอกอยู่นะเขาน่ะเป็นห่วงนางเอกเธอก็ตอบกลับไปค่ะว่าถ้านายอยากเล่นฟุตบอลน่ะก็ลุยเลยฉันเองก็ดูนายอยู่เหมือนกันนะซึ่งพระเอกของเรานะคะก็ได้ชมนางเอกค่ะว่าเมื่อกี้นายเก่งมากเลยปีหน้าเขาก็จะลงแข่งฟุตบอลเหมือนกันในตอนนี้ดูเหมือนนางเอกก็จะเริ่มชอบพระเอกและเชื่อเรื่องในจดหมายมากขึ้นตัดภาพมาที่โลกอนาคตนะคะในอีก10ปีข้างหน้านางเอกและสุวะค่ะได้อุ้มเด็กน้อยมาด้วย1คนนะคะพร้อมถือช่อดอกไม้และพูดว่าไปกันเถอะไปเยี่ยมพระเอกกันจากนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะก็ได้มารวมตัวกันสุวะบอกว่าไปทำสัญญาที่ให้ไว้กับพระเอกเป็นจริงกันเถอะตัดภาพมาที่นางเอกในอดีตค่ะตอนนี้เธอกำลังอ่านจดหมายและคิดว่าอีก10ปีข้างหน้าพระเอกน่าจะเสียชีวิตไปแล้ววันต่อมาค่ะขณะกำลังทานข้าวเที่ยงกันอยู่นะคะเพื่อนตัวเล็กค่ะก็ได้แซวนางเอกค่ะว่าทำข้าวเที่ยงมากินทุกวันเลยนะพระเอกก็พูดเล่นๆค่ะว่าวันพรุ่งนี้ทำมาเผื่อด้วยสิซึ่งคำพูดของพระเอกนะคะก็ชวนให้นางเอกนึกถึงค่ะคำพูดที่เขียนไว้ในจดหมายว่านางเอกในอนาคตไม่ได้ทำข้าวกล่องมาให้พระเอกทานสักทีเธอน่ะเสียใจมากๆนางเอกเธอก็เลยคิดค่ะว่าจะทำข้าวกล่องมาฝากพระเอกดีไหมสุดท้ายแล้ววันต่อมาค่ะนางเอกของเราก็ตัดสินใจทำข้าวกล่องมาเผื่อพระเอกค่ะแต่ว่าไม่มีจังหวะนะคะให้นางเอกได้บอกกับพระเอกเลยค่ะว่าตัวเองทำข้าวกล่องมาฝากจนตกเย็นนะคะนางเอกเห็นพระเอกเดินมาพระเอกเขาถามนางเอกค่ะว่านี่ถุงอะไรนางเอกตกใจก็เลยกอดถุงข้าวกล่องไว้พระเอกเองเขาไม่อยากเสียมารยาทค่ะก็เลยขอโทษนางเอกแล้วก็เดินจากไประหว่างทางกลับบ้านนางเอกเดินผ่านสนามฟุตบอลเห็นพระเอกเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่เธอมองเขาค่ะแล้วก็หันหลังจะเดินกลับบ้านเธอเองได้นึกถึงประโยคในจดหมายค่ะที่เขียนบอกว่าอีก10ปีข้างหน้าพระเอกจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนางเอกจึงตัดสินใจอยู่รอพระเอกค่ะพอพระเอกเตะบอลกับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเขาได้ออกมาเจอกับนางเอกค่ะนางเอกขอโทษพระเอกแล้วก็วิ่งหนีแต่พระเอกค่ะเขาเรียกนางเอกไว้แล้วบอกว่ากลับบ้านด้วยกันนะซึ่งสุวะค่ะได้เดินมากับพระเอกเขาก็ได้ขอตัวแยกกลับบ้านไปก่อนนางเอกนึกขึ้นได้ว่าเหตุการณ์ที่เดินกลับบ้านด้วยกันนี้ไม่ได้มีอยู่ในจดหมายพระเอกและนางเอกแวะคุยกันที่ศาลาค่ะเขาถามนางเอกว่ากลับบ้านไปทำอะไรนางเอกตอบว่าก็ไปช่วยแม่ทำกับข้าวแล้วนายล่ะพระเอกค่ะตอบว่าเล่นเกมน่ะนางเอกจึงถามต่อว่างั้นที่หายไป10วันนายไปเล่นเกมหรอท่าทางของพระเอกค่ะก็นิ่งแล้วก็เปลี่ยนไป พระเอกค่ะเขาบอกต่อว่าเขาคงไม่เข้าชมรมฟุตบอลหรอกแม่เขาเสียแล้วในวันแรกที่พวกเขาเจอกัน10 วันที่เขาหายไปเขาไปจัดการเรื่องงานศพของแม่และเขาก็ได้ให้สัญญากับแม่ไว้ค่ะว่าจะไม่เข้าชมรมฟุตบอลขอโทษนะที่พูดเรื่องแปลกๆพอได้ฟังแบบนั้นนางเอกก็ขอโทษพระเอกค่ะที่ถามในตอนนั้นเองค่ะเธอจึงเข้าใจที่จดหมายเตือนกับเธอว่าห้ามชวนพระเอกในวันแรกที่พวกเขาพบกันนางเอกก็เลยตัดสินใจบอกกับพระเอกค่ะว่าเนี่ยฉันทำข้าวกล่องมาให้เธอแล้วนะอันที่จริงแล้วพระเอกก็แอบหวังค่ะว่านางเอกจะทำมาให้เขาหรือเปล่าพระเอกบอกว่าเขาดีใจสุดๆไปเลยขอบคุณนะพอได้เห็นรอยยิ้มของพระเอกที่ยิ้มอย่างมีความสุขนางเอกก็ซึ้งจนเกือบจะร้องไห้เลยค่ะตัดภาพมาที่โลกอนาคตอีก10 ปีข้างหน้านางเอกและเพื่อนๆค่ะก็ได้มาที่บ้านของพระเอกซึ่งได้เจอกับคุณยายพวกเขาขอโทษที่ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเพื่อนๆในกลุ่มค่อนข้างจะมีปัญหากันหลังจากที่พระเอกเสียชีวิตแต่หลังจากที่นางเอกคลอดลูกของสุวะนะคะเพื่อนๆก็เลยได้กลับมาคุยกันค่ะและทุกคนก็อยากรู้เรื่องของพระเอกค่ะที่เสียไปเป็นเพราะอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าพระเอกเสียชีวิตในช่วงฤดูหนาวเมื่ออายุ 17 ปีโดยทิ้งสัญญาที่ให้ไว้ทั้งหมดกับพวกเราสิ่งที่พวกเราเสียใจที่สุดคือที่จริงแล้วพวกเราน่าจะช่วยพระเอกไว้ได้ตัดภาพมาที่อดีตค่ะในจดหมายบอกไว้ว่าพระเอกจะเลิกซ้อมฟุตบอลและตัดสินใจไม่เข้าชมรมฟุตบอลนางเอกในอนาคตค่ะจึงอยากให้นางเอกในอดีตทำยังไงก็ได้ให้พระเอกเข้าชมรมฟุตบอลให้ได้ค่ะเธอจึงได้ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้เรื่องที่พระเอกไม่เข้าร่วมชมรมฟุตบอลนางเอกจึงตรงไปหาพระเอกค่ะตั้งใจว่าจะพูดเรื่องนี้แต่สุวะค่ะกลับวิ่งเข้ามาประกาศในห้องว่าพระเอกน่ะจะเข้าร่วมชมรมฟุตบอลนะทำให้นางเอกตกใจมากคิดว่าอนาคตกำลังจะเปลี่ยนแล้วงั้นเหรอต่อมาในจดหมายได้บอกว่าจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาสารภาพรักกับพระเอกค่ะและเขาทั้งคู่ก็จะได้คบกันซึ่งนั่นจะทำให้พระเอกและนางเอกห่างกันและไม่ค่อยได้คุยกันในจดหมายได้เตือนนางเอกค่ะว่าถ้าพระเอกเรียกก็ให้ตอบอย่าหลบหน้าอย่าเอาแต่รอให้นางเอกเป็นฝ่ายที่ทักพระเอกก่อนบ้างมีอยู่วันหนึ่งพระเอกมีเรื่องจะคุยกับนางเอกค่ะแต่พอนางเอกเห็นรุ่นพี่ที่คบกับพระเอกกำลังเดินลงบันไดมานางเอกจึงวิ่งหนีไปค่ะวันต่อมานางเอกตัดสินใจค่ะว่าจะคุยกับพระเอกให้ได้แต่ก็วิ่งไปชนรุ่นพี่ที่กำลังวิ่งมาหาพระเอกเหมือนกันทั้งนางเอกและรุ่นพี่ค่ะล้มลงกับพื้นพระเอกเป็นฝ่ายที่พุ่งเข้าไปถามนางเอกค่ะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำให้รุ่นพี่นะคะไม่พอใจอย่างแรงนางเอกจึงได้รีบขอโทษรุ่นพี่นะคะแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างเคยค่ะสุวะค่ะเขาได้เห็นเหตุการณ์เขาวิ่งตามนางเอกและบอกกับนางเอกค่ะว่าอย่าวิ่งหนีสิถ้าเธอเอาแต่หนีแบบนี้พระเอกก็จะไม่ได้คุยกับเธอนะพระเอกแทบจะไม่มาซ้อมบอลที่ชมรมแล้วเตะบอลก็พลาดยิงก็พลาดพระเอกน่ะเขาเหนื่อยใจมากที่ไม่ได้เข้ามาคุยกับนางเอกสักทีนางเอกค่ะเธอรู้สึกผิดมากๆที่ไม่ได้สนใจพระเอกเหมือนที่เธอเคยพูดไว้เลยเธอรู้สึกว่าตัวเองต้องใส่ใจพระเอกมากกว่านี้นางเอกจึงได้วิ่งตามหาพระเอกค่ะพอเจอค่ะก็รีบขอโทษพระเอกค่ะที่ไม่คุยด้วยต่อจากนี้พระเอกมีอะไรก็บอกกับเธอได้เลยนะเธอจะรับฟังจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งคุยกันค่ะพระเอกเล่าให้นางเอกฟังว่าตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าจะเลิกกับรุ่นพี่ดีไหมแต่นางเอกค่ะก็บอกไปว่าเพิ่งคบกันนี่พระเอกยังเล่าต่อค่ะว่ารุ่นพี่น่ะตอนแรกเหมือนจะคุยกันถูกคอแต่หลังๆเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ อย่างที่คิดและอีกอย่างตอนนี้เขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วนางเอกเธอก็รีบถามเลยค่ะว่าใครหรอพระเอกค่ะเขาก็บอกว่าความลับน่ะต่อมาในจดหมายค่ะเล่าว่าในงานวัฒนธรรมนะคะช่วงจบงานนางเอกและพระเอกค่ะควรจะได้ดูดอกไม้ไฟด้วยกันที่สระว่ายน้ำนั่นเป็นความทรงจำที่สำคัญที่สุดนางเอกจึงได้ชวนพระเอกค่ะไปดูดอกไม้ไฟกัน2คนที่สระว่ายน้ำแม้พระเอกจะดูอึ้งๆนะคะที่นางเอกถามเขาแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตอบตกลงค่ะตัดภาพมาที่ช่วงท้ายของงานวัฒนธรรมนะคะรุ่นพี่ค่ะซึ่งได้เลิกกับพระเอกไปแล้วเธอรู้สึกหมั่นไส้นางเอกค่ะก็ได้ให้เพื่อนค่ะเอาของนะคะมาให้นางเอกขนไปไว้บนตึกคนเดียวนางเอกค่ะด้วยความซื่อก็เลยขนของตามที่เพื่อนของรุ่นพี่สั่งซึ่งพระเอกของเรานะคะก็ได้ไปรอเก้อนางเอกค่ะอยู่ที่สระว่ายน้ำอยู่คนเดียวทางด้านนางเอกก็รีบขนของค่ะจนหกล้มเพื่อนนางเอกทั้งสองคนได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะเพื่อนค่ะก็ได้บอกนางเอกนะคะว่าให้รีบไปหาพระเอกซะทางด้านนี้พวกเธอจะดูแลเองซึ่งในตอนนี้นะคะพระเอกของเราก็ได้นั่งดูดอกไม้ไฟคนเดียวอย่างเหงาๆค่ะจนสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจจะเดินกลับนางเอกที่รีบวิ่งมาก็ได้เจอกับพระเอกพอดีค่ะเธอรีบขอโทษพระเอกที่มาสายเมื่อเห็นนางเอกนะคะพระเอกก็ยิ้มค่ะแล้วก็รีบดึงมือนางเอกไปยืนดูดอกไม้ไฟด้วยกันค่ะพอดูดอกไม้ไฟจนหมดนะคะทั้งคู่ก็เพิ่งรู้สึกตัวค่ะว่ากำลังจับมือกันอยู่ขณะที่มองหน้ากันไปมานะคะก็มีดอกไม้ไฟค่ะอีกชุดหนึ่งถูกจุดขึ้นพระเอกบอกว่าเขาดีใจมากๆที่ได้ดูดอกไม้ไฟกับนางเอกเขาจะไม่ลืมช่วงเวลานี้ไปตลอดชีวิตเพราะวันนี้เป็นวันแห่งความสุขตัดภาพมาอีกวันนะคะกลุ่มเพื่อนๆของพระเอกและนางเอกค่ะก็ได้นัดกันมาเที่ยวงานเทศกาลแต่ว่าทุกคนเนี่ยดันแคนเซิลกันหมดเลยเหลือแค่นางเอกกับพระเอกค่ะพระเอกของเราค่ะก็ได้เอ่ยปากชมค่ะว่าผมนางเอกเนี่ยน่ารักดีนะทั้งสองคนก็ได้พากันเดินเล่นค่ะทำกิจกรรมด้วยกันตักปลากินขนมไทยากิจนค่ำนะคะก็ได้เจอกับขบวนบงบงค่ะซึ่งมีเด็กๆถือโคมไฟเดินร้องเพลงนะคะนั่นทำให้พระเอกค่ะเห็นคู่แม่ลูกคู่หนึ่งนะคะเป็นแม่ตัวเองและตัวเขาค่ะพระเอกนิ่งไปนึกถึงอดีตค่ะนางเอกเรียกก็ไม่ได้ยินพอดึงสติกลับมากลายเป็นคนนิ่งๆเย็นชาจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้มาที่วัดนะคะนางเอกถามพระเอกค่ะว่าเขาอธิษฐานอะไรพระเอกตอบว่าไม่มีแค่ทักไปหาแม่น่ะเสียงของเขาจะไปถึงแม่หรือเปล่านะนางเอกถามต่อค่ะว่าทักไปหาแม่ว่าไงหรอพระเอกบอกว่าความลับน่ะซึ่งในจดหมายนะคะได้บอกว่าในช่วงเวลาที่อยู่วัดค่ะอยากให้นางเอกตั้งใจฟังเรื่องของแม่พระเอกชวนพระเอกคุยและทำให้พระเอกยอมเปิดใจเรื่องแม่นางเอกค่ะก็เลยตัดสินใจถามพระเอกว่าเสียใจที่ช่วยแม่ไม่ได้หรอพระเอกค่ะตอบว่าถ้าบอกไปแล้วนางเอกต้องเกลียดเขาแน่ๆนางเอกส่ายหน้าค่ะเธอบอกว่าเธอไม่เกลียดเขาแน่นอนเงียบไปสักพักพระเอกก็บอกว่าแม่สุขภาพไม่ค่อยดีต้องย้ายโรงพยาบาล บ่อยๆสภาพจิตใจของแม่ไม่ค่อยมั่นคงเขาเองก็เหนื่อยเลยทำให้ต้องมีเรื่องทะเลาะกับแม่อย่างไร้สาระแต่ในวันนั้นพอย้ายโรงเรียนมาวันแรกพระเอกดีใจค่ะที่มีเพื่อนชวนไปกินขนมหลังเลิกเรียนและแม่ก็ได้ส่งข้อความมาตามพระเอกในตอนนั้นเขารู้สึกว่าแม่น่ารำคาญก็เลยตอบกลับไปว่าอย่ามายุ่งจากนั้นก็ไม่มีข้อความตอบกลับจากแม่อีกเลยและในวันนั้นแม่ของเขาก็ได้กินยาฆ่าตัวตายในรถถ้าเขาคอยอยู่ดูแลแม่ให้ดีๆเขาคงช่วยแม่ไว้ได้แท้ๆเพราะงั้นเขาเลยอยากขอโทษแม่มันเป็นความผิดของเขาเองพอนางเอกกลับมาที่บ้านนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยพระเอกได้เลยแม้กระทั่งในจดหมายเนี่ยบอกนางเอกค่ะว่าให้ช่วยพระเอกจากความเสียใจเรื่องที่พระเอกไม่สามารถช่วยแม่ไว้ได้ถ้าทำได้ก็อาจจะช่วยพระเอกไม่ให้พบเจอกับอุบัติเหตุตัดภาพมาที่อนาคตค่ะยายได้เอาจดหมายของพระเอกค่ะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังพระเอกอยากให้ยายบอกกับทุกคนว่าเขาเกิดอุบัติเหตุแต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจทำให้รถชนเพื่อที่เขาจะได้ไปหาแม่ตัดภาพกลับมาที่อดีตค่ะในจดหมายบอกว่าการตายของพระเอกไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการฆ่าตัวตายสิ่งที่ทำให้พระเอกและเพื่อนๆในอนาคตเสียใจมากที่สุดคือการปล่อยให้พระเอกตายต่อให้ป้องกันพระเอกจากอุบัติเหตุได้ก็ไม่สามารถช่วยพระเอกได้เหมือนเดิมจึงอยากให้นางเอกในอดีตค่ะช่วยประคองความกังวลความรู้สึกหมองหม่นในหัวใจพระเอกค่ะให้พระเอกผ่านมันไปให้ได้ไม่อยากให้พระเอกเลือกที่จะฆ่าตัวตายไม่ว่ายังไงก็อยากช่วยเยียวยาหัวใจของพระเอกตัดภาพมาที่พระเอกค่ะเขากำลังนึกย้อนไปถึงวันที่เขาทะเลาะกับแม่เขารู้สึกผิดและคิดถึงแม่มากๆวันต่อมาค่ะนางเอกนึกถึงข้อความในจดหมายที่บอกว่าวันที่31ธันวาคมพระเอกเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายและสุวะก็ได้มาหานางเอกค่ะเขาเล่าให้นางเอกฟังว่าพระเอกหายไปหลายวันนางเอกพอจะรู้อะไรหรือเปล่านางเอกก็เลยบอกความจริงกับสุวะค่ะว่ามีจดหมายในอนาคตส่งมาถึงเธอไม่รู้ว่าสุวะจะเชื่อเธอหรือเปล่าสุวะค่ะก็ได้บอกกับนางเอกค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาก็ได้รับจดหมายจากอนาคตเหมือนกันสุวะบอกว่าเขาได้อ่านจดหมายหลังจากวันที่พระเอกย้ายเข้ามาเรียนแล้ว1วันก็เลยห้ามไม่ทันเรื่องที่เขาชวนพระเอกกลับบ้านด้วยกันกับเพื่อนๆค่ะนางเอกค่ะก็ได้อ่านจดหมายของสุวะนะคะและก็ได้รู้ว่าอย่างนี้นี่เองสุวะถึงได้เป็นคนชวนพระเอกเข้าชมรมฟุตบอลแต่นางเอกค่ะก็รู้สึกว่าจดหมายมันยังไม่ครบยังมีบางส่วนขาดเหลือไปสุวะค่ะบอกว่ามันเป็นส่วนที่ไม่สำคัญนะก็เลยทิ้งไว้ที่บ้านและเขาตั้งใจอยากจะช่วยพระเอกไว้ให้ได้ถัดมาค่ะในจดหมายเขียนไว้ว่าวันที่14กันยายนเป็นวันเกิดของพระเอกนางเอกในอนาคตเธอเล่าในจดหมายว่าพระเอกไม่ได้พูดถึงวันเกิดของตัวเองเลยจนสุดท้ายก็สายไปซะแล้วกว่าที่เพื่อนๆจะรู้ในครั้งนี้ค่ะนางเอกและสุวะก็ตั้งใจจะแก้ตัวนะคะทำให้วันเกิดของพระเอกเนี่ยเป็นวันเกิดที่น่าจดจำเพื่อนๆแต่ละคนนะคะก็ได้พยายามถามพระเอกอ้อมๆค่ะว่าเขาชอบหรือว่าอยากได้อะไร จากนั้นค่ะเพื่อนๆก็ได้เตรียมของขวัญค่ะจากคำบอกใบ้ของพระเอกในวันเกิดค่ะพระเอกเนี่ยได้ทั้งตั๋วฟุตบอลมังงะที่พระเอกอยากอ่านส่วนนางเอกค่ะก็ได้ซื้อกระเป๋าสะพายใบใหม่ให้พระเอกซึ่งพระเอกค่ะชอบมันมากๆเลยย้อนกลับไปทางด้านของสุวะนะคะจดหมายส่วนที่เหลือของเขาค่ะบอกว่าในตอนนั้นสุวะในอนาคตเขาเชียร์นางเอกและพระเอกได้ไม่เต็มที่คงจะเป็นเพราะสุวะชอบนางเอกแต่พอพระเอกตายนางเอกก็ร้องไห้ฟูมฟายสุวะในอนาคตก็เลยคิดว่าทำไมเขาไม่ช่วยดูแลสองคนนี้ให้ดีๆเขาเสียใจมากๆที่ได้เฝ้าดูคนที่ชอบใจสลายถึงแม้ว่าเขาอาจจะอกหักและเหงานิดหน่อยแต่เขาก็ยังมีฟุตบอลไม่ว่ายังไงก็ตามสุวะในอนาคตค่ะก็อยากเห็นพระเอกและนางเอกได้รับรู้ถึงความรู้สึกในใจของกันและกันและอีกใน10 ปีข้างหน้าค่ะเขาก็อยากเห็นนางเอกและพระเอกยิ้มไปด้วยกันตัดกลับมาที่วันเกิดของพระเอกค่ะทางด้านสุวะนะคะเขาก็ได้ซื้อช่อดอกไม้มาให้พระเอกค่ะเขายื่นช่อดอกไม้ให้พระเอกกอดพระเอกแล้วก็บอกว่าอย่าหนีนะจากนั้นเขาก็ได้ส่งสัญญาให้เพื่อนๆออกจากห้องไปค่ะทิ้งให้พระเอกและนางเอกอยู่ในห้องกันลำพังค่ะพระเอกนะคะเขาก็ได้เอาช่อดอกไม้ค่ะยื่นให้นางเอกนางเอกถามว่าทำไมถึงให้เธอพระเอกบอกว่าเขาอยากให้ขอโทษที่ไม่ได้ซื้อเองแต่ขอให้นางเอกรับรู้ความรู้สึกของฉันก็พอแล้วส่วนคำตอบน่ะเขาไม่ต้องการมันหรอกตัดภาพมาที่อนาคตค่ะสุวะได้เอาช่อดอกไม้ค่ะวางไว้หน้ารูปของพระเอกจากนั้นเขาก็ยื่นให้กับนางเอกค่ะนางเอกเธอถามว่าให้เธอทำไมสุวะบอกว่านึกถึงวันที่ได้ถามพระเอกว่าพระเอกอยากได้อะไรหมอนั่นอยากได้ช่อดอกไม้พอได้มาแล้วเขาจะเอาไปให้นางเอกนางเอกยังไม่เข้าใจสิ่งที่สุวะกำลังจะสื่อค่ะสุวะก็เลยบอกกับนางเอกว่าก็เพราะว่าพระเอกน่ะชอบเธอยังไงล่ะนางเอกค่ะเธอก็ได้ร้องไห้เสียใจมากๆเพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่าพระเอกน่ะชอบเธอตัดกลับมาที่อดีตค่ะจดหมายได้บอกค่ะว่าในวันแข่งกีฬาสีพระเอกจะได้รับหน้าที่วิ่งผลัดเป็นไม้สุดท้ายซึ่งในวันนั้นพระเอกเนี่ยวิ่งนำหน้าคนอื่นเลยแต่สุดท้ายดันหกล้มผลที่ได้ก็คือที่โหลค่ะทำให้พระเอกของเราค่ะคิดว่ามันเป็นความผิดของเขาสุวะและนางเอกค่ะจึงพยายามโน้มน้าวไม่ให้พระเอกลงแข่งวิ่งแต่พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาวิ่งได้ไม่เห็นลำบากเลยนางเอกและสุวะก็เลยต้องกลับไปปรึกษากันค่ะว่าจะเอายังไงดีเพื่อนๆในกลุ่มนะคะก็เห็นว่านางเอกและสุวะแอบคุยอะไรกันสองคนจึงเดินเข้าไปถามค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นมันแปลกๆที่เห็นพวกเธอมาแอบคุยกันแบบนี้สุวะก็เลยเสนอให้นางเอกค่ะว่าลองคุยกับเพื่อนๆดูไหมทั้งคู่ค่ะก็เลยเอาจดหมายให้เพื่อนๆได้ลองอ่านและบอกความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆทั้ง3คนนะคะระหว่างทางกลับบ้านก็ได้ปรึกษากันค่ะว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมมันน่าตกใจอยู่นะเพื่อนแว่นค่ะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องในจดหมายนะจริงไหมแต่นางเอกและสุวะน่ะเชื่อใจได้แน่นอนพอถึงวันเลือกตัวแทนลงแข่งวิ่งผลัดนะคะเพื่อนในห้องเนี่ยไม่มีใครกล้าเสนอตัวเลยค่ะสุวะก็เลยลุกขึ้นอาสาเป็นคนแรกต่อมานางเอกก็ยกมือค่ะบอกว่าจะวิ่งไปกับพระเอกต่อมาทั้งเพื่อนผมยาวและตัวเล็กก็ได้เสนอตัวว่าจะวิ่งกับพระเอกอีกคนยังไม่พอนะคะทั้งคู่ยังหันไปมองกดดันค่ะให้เพื่อนแวนอาสาวิ่งไปด้วยกัน สุดท้ายแล้วนะคะ แก๊งของนางเอกและพระเอกนะคะ ทุกคนก็ได้เป็นตัวแทนในการวิ่งผลัดครั้งนี้ค่ะ และต่อมาในจดหมายค่ะ บอกไว้ว่าในวันแข่งกีฬาสีค่ะ พระเอกดูไม่ค่อยร่าเริง เพราะพระเอกมีเรื่องปิดบังกับเพื่อนๆ เขาโกหกเพื่อนๆค่ะว่าที่แม่มางานกีฬาสีไม่ได้ เพราะว่าแม่ติดงาน ตัดภาพมาที่นางเอกค่ะ เดินมาเจอว่าพระเอกเนี่ยดูท่าทางเหมือนจะเจ็บข้อเท้า ทั้งคู่ค่ะคุยกันสักพักก็มีเพื่อนค่ะ เดินมาขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยยกของหน่อย ขณะเดียวกันเพื่อนแว่นก็ได้ยืนดูเหตุการณ์อยู่ นางเอกและพระเอกก็ไปช่วยกันยกของค่ะ เธอถามพระเอกค่ะว่าไหวหรือเปล่า ดูไม่ค่อยร่าเริงเลย พระเอกบอกว่าไอ้ของเนี้ยหนักใช้ได้เลยนะ ขอวางก่อนแล้วกัน ขณะที่พระเอกและนางเอกกำลังจะวางของลงค่ะ สุวะและเพื่อนๆก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยพระเอกและนางเอกยกของขึ้น แถมบอกพระเอกค่ะว่าถ้ามีอะไรหนักในใจก็บอกพวกเขาสิ พระเอกค่ะทำหน้าเครียดแล้วก็บอกว่าขอโทษที่โกหก จริงๆแล้วเขาไม่มีแม่แล้ว แม่เขาเสียแล้ว เขารู้ว่าแม่ต้องเฝ้ามองเขาจากที่ไหนสักแห่ง เขาคิดว่าเขาไม่ควรหัวเราะอย่างสนุกสนาน ทั้งที่แม่ยังเจ็บปวด เขาเลยโกหกทุกคนเรื่องแม่ เพื่อนตัวเล็กค่ะก็เลยบอกว่าถ้าแม่มองนายอยู่ นายก็ควรยิ้มไว้สิ เพื่อนผมยาวก็พูดต่อค่ะว่า ฉันมั่นใจว่าแม่นายอยากเห็นนายยิ้มนะ เพื่อนแว่นก็ได้บอกพระเอกค่ะว่านายควรไปทำแผลที่เท้านะ เดี๋ยวไอ้ของเนี่ยพวกเราจะจัดการเอง จากนั้นซัวค่ะ ก็พูดกับพระเอกว่าไปเถอะ ตอนที่มันหนักนะนายไม่ต้องฝืนยกมันก็ได้ เพราะนายยังมีพวกเรา ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพวกเรายกด้วยกัน มันก็จะไม่หนัก สุดท้ายแล้วพระเอกก็ยอมปล่อยมือค่ะ และพูดขอบคุณเพื่อนๆทุกคน พอถึงเวลาแข่งขันวิ่งผลัดนะคะสุวะที่เป็นไม้แรกค่ะ ก็ได้วิ่งนำโด่งเลย แล้วก็ส่งไม้ต่อให้เพื่อนผมยาว เพื่อนผมยาวค่ะ ก็ได้ส่งไม้ต่อให้เพื่อนตัวเล็ก ไม้ต่อมาก็คือเพื่อนแว่น ซึ่งไม้ที่4นะคะ ก็คือนางเอกของเรานี่เองค่ะ ขณะที่เพื่อนๆแต่ละคนส่งไม้นะคะ ทุกคนก็มีข้อความฝากไปถึงพระเอกค่ะ โดยนางเอกนะคะ ที่กำลังจะส่งไม้ต่อให้พระเอก เธอได้ตะโกนว่านี่คือข้อความจากทุกคน อย่าแพ้นะ สัญญานะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หลังจากนี้10 ปี พวกเราทุกคนรออยู่นะ คาเครุ และในตอนนี้ค่ะ พระเอกที่วิ่งรั้งท้ายมานะคะ ก็ได้แซงทุกคนจนมาอยู่ที่1 เขาคิดถึงกำลังใจจากเพื่อนๆ ที่รอเขาอยู่ตรงเส้นชัย แต่มีจังหวะหนึ่งค่ะ สีน้ำเงินที่วิ่งตามหลังพระเอกมา เขาได้ชนพระเอกล้มลง พระเอกเขาก็พยายามกัดฟันลุกขึ้น รวบรวมพลังและสุดท้ายวิ่งเข้าเส้นชัยในที่สุดค่ะ หลังเลิกกีฬาสีค่ะ นางเอกบอกกับพระเอกว่าเขามีพลาสเตอร์จะติดแผลให้นะ พอติดเสร็จแล้วพระเอกก็ได้หอมแก้มนางเอกค่ะ เขาบอกว่าเขาได้รับรางวัลแล้วล่ะ ขอบคุณนะ และหลังเลิกเรียนค่ะ ทุกคนก็ได้ไปเดินเล่นกัน พูดถึงสถานที่ต่างๆค่ะ ที่ควรจะไปในช่วงฤดูต่างๆที่ไม่ซ้ำกัน สุวะก็ได้ชวนพระเอกว่าพวกเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนั้นด้วยกันนะ ให้ครบทุกฤดูเลย พระเอกเขาก็ตอบตกลงนะคะ ทำให้นางเอกคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อนาคตแตกต่างไปจากจดหมายก็คงจะดี ตัดภาพมาที่นางเอกเปิดปฏิทินดูค่ะ ในจดหมายเขียนไว้ว่าวันที่ 31 ธันวาคมเป็นวันเสียชีวิตของพระเอก ซึ่งก่อนหน้านั้นวันที่ 21 ธันวาคม พระเอกและนางเอกจะทะเลาะกัน นางเอกไม่ได้ขอโทษพระเอกเลยจนพระเอกเสียชีวิต ตัดมาที่นางเอกได้ยินพระเอกคุยโทรศัพท์กับยายค่ะ นางเอกเตือนตัวเองในใจว่าห้ามทะเลาะกับพระเอกเด็ดขาด นางเอกจึงเดินไปถามพระเอกค่ะว่าเป็นอะไร พระเอกบอกว่ายายไม่ค่อยสบาย เป็นหนักจนเกือบปอดบวม ถ้ายายตายไปแล้วก็เขาก็ต้องอยู่คนเดียว นางเอกนึกถึงเนื้อความในจดหมายค่ะว่าอีก10 ปีคุณยายก็ยังอยู่ดีนี่ นางเอกเลยปลอบพระเอกค่ะว่าไม่เป็นไรหรอกคุณยายต้องไม่เป็นอะไรแน่ๆ แต่พระเอกเขากลับไม่พอใจค่ะ เขาพูดกับนางเอกว่านางเอกเอาอะไรมามั่นใจว่ายายของเขาจะไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดเรื่องขึ้นกับยายเหมือนตอนเกิดกับแม่ล่ะ อย่ามาตัดสินอะไรโดยที่ไม่รู้เรื่อง พอพระเอกเขารู้ตัวว่าเขาพูดอะไรไม่ดีออกไป เขาก็ขอโทษนางเอกและบอกว่าตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียว ตัดภาพมาที่นางเอกพยายามโทรหาพระเอกค่ะ แต่ว่าเขาไม่รับสายเลย ตัดภาพมาที่ข้อความในจดหมาย เวลาเจอกันทุกเช้า พระเอกจะทักนางเอกเหมือนทุกวัน แล้วพระเอกจะพูดว่าวันนี้หนาวเนอะ และนางเอกก็จะตอบกลับว่าหนาวเหมือนกัน และนั่นจะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้ายระหว่างพระเอกและนางเอก ตัดภาพมาที่โลกอนาคตค่ะ นางเอกและเพื่อนๆกำลังจะกลับ หลังจากร่ำลาคุณยายเสร็จระหว่างทางเดินกลับ ทุกคนก็ได้ร้องไห้เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในวันนั้นนางเอกค่ะก็ได้เอาไดอารี่ของตัวเองออกมาอ่านพร้อมกับร้องไห้ สุวะที่ได้มาเห็นนะคะ ก็ได้กอดปลอบเธอ และชวนนางเอกลองเขียนจดหมาย ให้พวกเขาทั้งสองคนในอดีตดูกันเถอะ ตัดกลับมาที่อดีตค่ะ พระเอกและนางเอกกำลังเดินสวนกันตรงทางเดิน พระเอกได้พูดกับนางเอกว่า bye bye พอพระเอกเดินผ่านนางเอกไปแล้ว นางเอกเขาก็รีบวิ่งมาเรียกพระเอก แม้พระเอกจะบอกว่าไว้วันหลังนะ แต่นางเอกก็ตื้อค่ะบอกว่าอยากจะคุยกับเขาให้ได้ และไม่อยากเสียใจภายหลัง สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้มาคุยกัน นางเอกบอกพระเอกค่ะว่าขอโทษที่พูดถึงคุณยาย โดยไม่คิดถึงใจของนาย พระเอกก็ขอโทษนางเอกเช่นกันค่ะ ที่ไม่คิดถึงนางเอกเลย เพราะเขานึกเสียใจเกี่ยวกับแม่ของเขา เราเลิกคุยเรื่องนี้กันเถอะไปแล้วนะ หลังจากนั้นพระเอกหันหลังจะเดินหนีค่ะ นางเอกรีบวิ่งมาแล้วก็บอกว่าชอบคาเครุอยากอยู่ข้างๆ อยากช่วยเหลือ พระเอกค่ะบอกว่าถ้านางเอกอยู่ข้างๆเขา เขาอาจจะทำให้นางเอกเจ็บปวด นางเอกบอกถึงอย่างนั้นก็อยากจะอยู่ด้วยกัน พระเอกกลัวจะทำให้นางเอกเจ็บปวด เขาคงไม่ยกโทษให้ตัวเองแน่ เขากลัวนางเอกจะเกลียดเขา นางเอกเธอไม่ได้พูดอะไรค่ะ แต่ว่าเธอเดินไปกอดเขา จากนั้นค่ะเธอก็บอกว่าเธอไม่เกลียดเขาหรอก เธออยากให้เขาบอกความรู้สึกไม่ว่าจะดีหรือร้าย พระเอกได้ฟังแบบนั้นค่ะ เขาก็พูดกับนางเอกอย่างใจจริงว่าเขาทรมาน เขาไม่เข้าใจว่าเขาจะอยู่ไปทำไม บางครั้งเขาก็อยากทิ้งทุกอย่างทั้งเรื่องของนางเอกและเพื่อนๆ แต่เขาคงยกโทษให้ตัวเองไม่ได้ถ้าเป็นแบบนั้น เขาอยากจะเข้มแข็ง อยากมีความสุข นางเอกจึงได้ปลอบพระเอกว่า ถ้างั้นก็มีความสุขเถอะนะ มีชีวิตไปด้วยกัน จากที่นางเอกเป็นฝ่ายกอดพระเอกอยู่คนเดียวนะคะ พระเอกก็ได้ยกมือกอดนางเอกตอบ โดยมีเพื่อนๆค่ะคอยมองอยู่ไกลๆตัดภาพมาที่อนาคตค่ะ สุวะและนางเอกกำลังนำจดหมายไปฝังไว้ที่สวนสาธารณะ เขาบอกว่าจดหมายนี้ต้องช่วยพระเอกที่อยู่อีกโลกหนึ่งได้แน่นอน ถ้ามันไปถึงพวกเขาในอดีตก็คงจะดี นางเอกมั่นใจว่าต้องไปถึงอย่างแน่นอน ตัดภาพกลับมาที่พระเอกในอดีต เขาเดินเข้ามาในห้องของแม่ และได้เปิดดูคลิปที่แม่อัดไว้ ในคลิปแม่บอกว่ามีหลายเรื่องที่แม่ไม่ได้บอกกับพระเอก แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกว่าหย่ากับพ่อ เพราะพ่อชอบใช้กำลัง แม่ไม่อยากให้พระเอกถูกทำร้าย และที่พระเอกไม่ค่อยมีเพื่อนที่โตเกียว ตอนที่อยู่ชมรมฟุตบอล พระเอกก็เข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้ แม่รู้และคิดว่าถ้าย้ายโรงเรียนอาจจะช่วยลูกได้ แม่กลัวว่าลูกจะรู้สึกแย่ ก็เลยไม่อยากให้เข้าชมรม แม่รู้สึกเสียใจที่สื่อสารกับลูกไม่ได้เลย และตัดสินใจแทนลูก แม่คิดถึงความรู้สึกลูกมาตลอด แต่ก็ยังทำให้ลูกรู้สึกแย่ แม่อยากให้ลูกมีความสุข นี่คือความรู้สึกของแม่ ขอโทษที่เข้าไปยุ่ง ยกโทษให้แม่ด้วยนะ พอจบคลิปนะคะ พระเอกค่ะ ก็ยิ่งเสียใจมากไปกว่าเดิม ตัดภาพมาที่ตอนค่ำเพื่อนๆที่ได้นัดกับพระเอกไว้ว่าจะมาเที่ยวงานเทศกาลสิ้นปีด้วยกัน ซึ่งเป็นวันที่ 31 ธันวาคม เพื่อนๆทุกคนค่ะเป็นกังวลมากๆที่โทรหาพระเอกไม่ติดทางด้านของพระเอกค่ะ เขากำลังปั่นจักรยานมาที่สี่แยก และดูท่าทางเขากำลังจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งนางเอกและเพื่อนๆนะคะ ก็ได้ไปหาพระเอกที่บ้าน คุณยายก็ได้บอกกับเพื่อนๆค่ะว่า พระเอกน่ะออกไปตั้งนานแล้ว พอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปตามหาพระเอกค่ะ เพื่อนแว่นนะคะ ก็ได้เบาะแสเกี่ยวกับพระเอกค่ะ รีบโทรหาสุวะและนางเอกบอกว่าพระเอกน่ะมุ่งหน้าไปทางสุวะและนางเอก ทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปตามหาพระเอกในจุดที่สุวะกับนางเอกอยู่ค่ะ พระเอกที่กำลังปั่นจักรยานอย่างเร็วลงมาจากเนินเขาค่ะ ในหัวเขาก็ได้คิดถึงเรื่องดีๆ เกี่ยวกับนางเอกสุวะและเพื่อนๆ ความรู้สึกดีๆที่พวกเขามอบให้แก่กัน ในขณะนั้นเองก็มีรถบรรทุกค่ะสวนขึ้นมา พระเอกในตอนแรกที่ตั้งใจจะพุ่งใส่รถบรรทุกคันนั้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เขาก็ตัดสินใจเบรกจักรยาน แล้วก็หักจักรยานล้มต่อหน้าเพื่อนๆ พอรถบรรทุกจากไปนะคะ เพื่อนๆรวมถึงนางเอกค่ะ ทุกคนก็รีบวิ่งไปหาพระเอก พระเอกเขาบอกว่าเขาแค่อยากจะขอโทษแม่ อยากจะไปหาแม่ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเขากลับกลัว เขาคิดถึงเพื่อนๆ อยากจะสร้างความทรงจำดีๆกับทุกคน เขายังไม่อยากตาย เขาอยากอยู่กับทุกคน เพื่อนตัวเล็กค่ะบอกกับพระเอกว่า ฉันก็อยากอยู่กับนาย ถ้าทรมานมากแล้วก็พูดมันออกมา เพื่อนผมยาวบอกต่อว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันจะปกป้องนายเอง เพื่อนแว่นบอกว่าอย่าตายนะเจ้าบ้า มังงะไม่ว่ากี่เล่ม ฉันก็จะให้นายยืม เล่มที่ทำให้นายยิ้มได้ ต่อมาค่ะสุวะก็ได้พูดกับพระเอกว่า ฉันคิดไม่ออกว่าถ้าไม่มีนายจะเป็นยังไง ถ้าแกตายไปแล้วก็ ฉันจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาด ทางด้านนางเอกค่ะ เธอก็ได้บอกว่าเธอขอโทษนะ และเธอก็พูดไม่ออกค่ะ เอาแต่ร้องไห้ สุวะจึงพูดขึ้นว่า เธอควรพูดอย่างอื่นมากกว่านะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆก็ได้บอกรักพระเอกรายคน ถึงตานางเอกค่ะ เธอพูดว่าเธอน่ะรักเขารักมากๆ ทางด้านของพระเอกค่ะก็ยิ้มทั้งน้ำตา เขาพูดว่าเขารักทุกคนขอบคุณนะที่มาเป็นเพื่อนกัน จากนั้นค่ะทุกคนก็กอดกัน ตัดภาพมาที่เพื่อนๆทั้ง 5 คนในอนาคตยืนมองพระอาทิตย์แสงสีส้ม และหวังว่าจะสามารถช่วยพระเอกและเชื่อมอดีตเข้ากับอนาคต พ พร้อมๆกับตัดภาพมาที่อดีตค่ะ พวกเขาทุกคนมาที่เนินเขามองขอบฟ้าสีส้ม ด้วยความรู้สึกที่มีความสุขและหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้นะคะได้คะแนนใน IMDb ไป 7 คะแนนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ลาวี่ สเตชั่น รออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ